มาชมร้านขนมครกโบราณนะคะ
200บาทนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะรถยนต์ที่จอดหน้าวิหารหน้ามีพระ
เลี้ยงที่วัดท้ายตลาดงานกฐินนะคะ
ประมาณ8 รูปกรุณาขอความกรุณาตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะวันนี้เนื่องจากด้านหน้าจะตั้งขบวนในการแห่กฐินรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าวิหารนะขอ
นะคะ ทานของเลี้ยงเยอะแยะมากมาย
ความกรุณาช่วยขยับนิดนึง
ว่าไป
นะ อะไรที่นำรถยนต์มาจอด
สี่กระทะเลยวันนี้
ช่วงนี้เช้านี้ต้องขอความกรุณาด้านนี้หรือด้านที่รอบนี่แหละนะขอความกรุณาเป็นที่จอดเยอะนะด้านหลังก็ที่จอดเยอะขอบริเวณรอบๆวิหารนี่ก่อน
เลี้ยงเช้าเลยนะคะวันนี้ เลี้ยงไปเรื่อยๆ
6 โมงแล้ว
ด้านหน้าสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งขบวนนะขอความกรุณาย้ายรถนิดนึง
อ๋อ
เรามีที่จอดเยอะนะด้านหลังก็ว่างด้านที่หน้าบริเวณที่
ทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ
หน้าศาลาการเปรียญแล้วก็มีลานจอดรถ
ปกติขายอยู่ตรงไหนคะเนี่ยพี่
กว้างกว่าด้านหลัง
โกติค่ะ
ฮะ
ก็ได้นะ
ตลาดโกติค่ะ
อ๋อโหนู่นน่ะนะ
ช่วงสงฆ์นะด้านหน้านี้ขอเว้นไว้ก่อนใครที่นำรถมาจอดขอความกรุณาเลื่อนนิดนึง
หนูก็ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่บขสนะไปส่งคนบ่อย
ค่ะ
ขอไปด้วยจ้ะ
นี่
คุณสำลิดนะครับเจ็ดเสือ
ไอ้เตานู้นมันเกเรเหรอ
หยอดใหม่ๆ
ก็ได้มานะครับ
ยก หมุนยกหมุน
ช่วยลงทาน นะครับ
มันต้องหมุน
ถวาย พระเจ้านะครับอีก500 บาทนะครับ คุณรารุณี ตามหันนะครับพร้อมบุตรหลาน อีก200 บาทนะครับคุณพุทธา หวังซ้ายนะครับพร้อมบุตรหลานเช่นเดียวกัน
ไม่มนเย็บกระทงใช้ไม้กัดเหรอ
อุทิศให้กับคุณแม่ศรีนะครับอีก500 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่กัด
แล้วก็มีนะครับคุณ
ไม่ใช้แม็ก ที่เย็บข้างนอกไม่ได้เย็บข้างใน เอาแม็กไว้ข้างนอกไม่เร่ง
สุจบนะครับ คำน้อย
ไม่เร่งเลย ไม่ทำเลยแล้วแต่ ไม่มัน
ก็มาร่วมนะครับจองคุณตาทางกฐิน100
ไม่โดนไง
บาทนะครับ
นี่พี่เข้ามาเลี้ยงกฐินที่วัดท้ายตลาดนะคะ
เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะสายกันไปเนาะเดี๋ยวจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นนำสงฆ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวรอประธานมาถึงเราจะได้ระหว่างมาถึงเราจะได้พร้อมกันมาแล้วนะ <laughs> อ่ะนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นนำสงฆ์เลยจ้าเพราะว่าเดี๋ยวจะสายกันไปเกรงว่าจะร้อนนะไม่ห่วงพระนี่ตอนนี้ดุริยางค์ของโรงเรียนเทศบาลวัดตลาดมีลำแสงมาถึงแล้ว
มาแล้วนักเรียนมา
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้เริ่มนิมนต์พระคุณเจ้าเลยจ้า
อะไรคะ
ค่ะ
อ๋อเข้าไปไหว้ได้ค่ะ
กับคุณแม่
นะ
นะครับบ้านสุขทอง
จ้ะ
เขาบอกว่า
ร่วมทำบุญกฐินสามัคคีวัด
ให้ไปลาลง
ขนมครกโบราณนะคะ
ตลาดอีก 300 บาทนะครับ
เขาบอกให้ไปลาลงมันเถอะ
อร่อยอร่อย พี่เขาขายอยู่ที่ตลาดโกตินะคะวันนี้มาลงทานมาเลี้ยง
มดมันขึ้น
ฟรีนะคะที่วัดท้ายตลาดอุตรดิตถ์
คนนี้เขาทำความสะอาด ม้วนขึ้นเวลาไป ที่มันย่อตัวไม่ได้ เอาถาดมา
ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ สวัสดี ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่
รถยนต์ด้านหน้าก็ขยับเลยจ้า
คลิปต่อไปนะคะ
ขออภัยไม่เห็นเลขทะเบียนนะด้านหน้าเนี่ยที่จอดหน้าพระขอความกรุณาย้ายด้วยจ้าด่วนเลยจ้า ขอความกรุณานะจ้ารถใครไม่ทราบ อาราหังสัมมาสัมพุทโธ